คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน
คนเราน่ะตัวเองสวยก่อน ก่อนจะว่าใส่คนอื่น เออ สิบอกให้เอาไปคิด จะพูดเล่นหรือจะพูดจริงก็ไม่สมควรที่จะไปพูดกับเขานะจ๊ะ บอกไว้ก่อน ใช่ไหม
คนเราไม่ว่าจะเหยียดผิวหรือบูลลี่คนอื่นเป็นช่างสังคมรับบ่ได้นะ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมาก
บูลลี่ บูลลี่คนอื่นนะย่องเจ้าของว่าเจ้าของนางงามเด็ก
ใช่ คนที่บูลลี่คนอื่นแล้วเหยียดผิวคนอื่นเนี่ย
อืม ตัวเองก็มีที่ตำหนิเหมือนกัน
เพราะว่ารูปร่างสรีระนอกกายมันเป็นแค่รูปร่างภายนอก แต่จะดีจริงต้องดีข้างในคนเรา
เธอน่ะควรเอาเวลาน่ะไปนั่งลดหุ่นน่ะ เออ เอาเวลาน่ะ เวลากินน่ะลดน้อยๆลงหน่อยเวลากินน่ะ เออ เอาเวลาน่ะไปลดหุ่นจะได้มีผู้ชมผู้ชายมองมั่ง นะ สงสารใช่อะไรหรอกขึ้นคานแล้ว เออ ไปหาผัวไปมีลูกซะขึ้นคานแล้วนะอายุปูนนั้นแล้ว ควรจะมีลูกได้แล้ว ก่อนที่จะมีผัวนี่นะ บอกไว้ก่อน ไปลดหุ่นก่อน ถ้าอย่างนั้นนะไม่มีใครเอานะเออถ้ายังเป็นช้างอยู่นะไม่มีใครเอานะจ๊ะ
คนเราไม่ว่าจะเหยียดผิวหรือบูลลี่คนอื่นเป็นช่างสังคมรับบ่ได้นะ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมาก
ถ้ายังเป็นช้างอยู่นะไม่มีใครเอานะจ๊ะ
เพราะว่ารูปร่างสรีระนอกกายมันเป็นแค่รูปร่างภายนอก แต่จะดีจริงต้องดีข้างใน